คลิปนี้มาดูต่อครับ จากโจทย์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์การเทรดนะพี่ๆเคลียร์ scale degree เคลียร์โจทย์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงบ่ายนะช่วงเช้าใครยังไม่ได้เทรดไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาหาจังหวะดูโจทย์ที่เราทำ scale degree มาทั้งวันนะครับ วันนี้พี่ๆส่งการบ้านมา แล้วก็ปรับอะไรไปหลายอย่างมากนะครับ ช่วงบ่ายมีจังหวะอะไรเล่น เดี๋ยวเราลงไปปฏิบัติเลยนะครับ แล้วก็เตรียมโจทย์ไว้เผื่อเข้าสู่ช่วงของตลาดอเมริกาค่ำวันนี้นะวันจันทร์วันแรกนะแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนในภาพ month ไม่รู้ว่าจะได้เห็น down wave จริงหรือเปล่า ในภาพ week ไม่รู้จะเห็น mono down ลงมาแยก segment ต่อหรือเปล่านะครับมีโจทย์อะไรไล่ลำดับให้ดี แล้วก็เข้าไปทดสอบ เข้าไปลองฝึกปฏิบัตินะครับอย่าเพิ่งใช้เงินเยอะนะครับล็อตเล็ก ๆ เงินน้อยๆไว้ก่อนนะครับ เราอยู่ในช่วงการเรียนรู้ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงกว่าละนะครับของวันแรกสัปดาห์นะครับ หลังจากที่เตรียมโจทย์กันไปทั้งวันนะเดี๋ยวเราไปดูบนกราฟหน้างานว่ามีโจทย์อะไรน่าเล่นบ้างอ่ะไปดูครับอ่ะโอเคนะครับ ตัดมาที่กราฟตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งของวันจันทร์นะครับ วันนี้วันแรกของสัปดาห์นะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ราคาทองคำก็ปรับสูงขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โจทย์ในภาพมันก็ยังคงเป็นลักษณะการตามฟอร์มของ Direction เอ็ม ห้า อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เตรียมตัวไว้ว่าถ้าเกิดเขาเริ่มมีความยืดเยื้อหรือแรงซื้อไม่ได้ว้าวนะสัปดาห์หน้าของต้นเดือนกรกฎาเริ่มมีฟอร์มแรงขายกลับมาอีกนะครับ เริ่มมีการเกิด timing ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นบรรยากาศของวัดที่ เอ็ม หก ในในโจทย์ดีกรีมันได้นะครับ ก็วันนี้พี่ๆหลายท่านก็เอาการบ้านมาเคลียร์โจทย์ดีกรีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆก็ลองติดตามสถานการณ์ไปตามลำดับดีกรีแล้วกัน ส่วนในภาพ week โจทย์ที่เราทิ้งไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นลักษณะของ mono down ที่เราตามเล่นฟอร์ม direction ขาลงกันมาต่อเนื่องนะครับทั้งสัปดาห์สองสัปดาห์ขายกันมาต่อเนื่องนะครับ ซึ่งวันนี้ตั้งแต่เช้าเปิดแท่งของสัปดาห์ใหม่อาจจะดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตามไปดูฟอร์มแรงซื้อข้างในดูก่อนครับว่าฟอร์มแรงซื้อเขายังมีคุณภาพที่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าฟอร์มเขายังมีคุณภาพที่ดีอยู่เดี๋ยวเกาะฟอร์มเข้าไปเล่นฝั่ง buy นะครับ นี่เพิ่งวันแรกนะเขาอาจจะดึงแรงซื้อขึ้นไปนะและช่วงกลางสัปดาห์อาจจะทรงๆนะช่วงท้ายสัปดาห์อาจจะเริ่มมีฟอร์มแรงขายสุดท้ายตรงนี้อาจจะกลายเป็นไส้ลงต่อ mono down ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมโจทย์ upside แล้วก็ downside ไว้ให้ดีนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาโจทย์เล่นกันก่อนนะครับในช่วงช่วงเย็นของวันจันทร์ตรงนี้นะครับว่ามีอะไรที่สามารถเอามาพิจารณาเป็นโจทย์ในการเลือกเล่นได้บ้างนะครับก็เลือกไปตามหลักฐาน เพราะฉะนั้นโจทย์ใน week เราจะต้องวางโจทย์คุมไว้สองทางก็คือเตรียมตัวรอแยก segment เข้าสู่ เอ็ม สอง ของ Poly Direction ขาลงครั้งแรกของในภาพ week นะครับส่วนโจทย์ภาพมันก็เตรียมพร้อมในส่วนของการทำฟอร์ม Poly Wave นะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ได้เนี่ยทั้งหมดนี้จะกลายเป็น Poly Wave นะครับเข้าสู่บรรยากาศกลายเป็น non direction นะครับจะจับเข้าสู่ logic standard correction อะไรได้บ้างนะเวลานั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าส่วนหลักฐานปัจจุบันทันด่วนนะครับเราอยู่กับไส้ up wave ของภาพ week นะช่วงแรกของเช้าวันจันทร์ที่ซื้อกันขึ้นมา เดี๋ยวเราไปเกาะฟอร์มดูข้างในกัน มีอะไรที่ เป็นโอกาสที่จะเกิดสัญญาณการน่าเล่นในฝั่ง buy นะครับหรือเป็นสัญญาณเตือนในการที่จะเตรียมฟอร์มในการเล่นฝั่ง sell ได้บ้างนะครับ โอเค drop มาที่ daily ตอนนี้ daily ก็ไม่มีอะไรมากครับนะให้ไส้กับ up wave มานะวันนี้ก็ลุ้นก่อนว่าจะ up wave จริง ๆ หรือเปล่า นะหรือจะดึงมาสุดท้ายเทขายลงมากลายเป็นไส้ down wave ก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวเราเกาะสถานการณ์ปัจจุบันเข้าไปตามดูงานของแรงซื้อ นะครับว่าไส้ up wave ชุดนี้มีฟอร์มแรงซื้อยังไงในดีกรีย่อยนะครับสี่ชั่วโมงน่าจะเป็น mono up นะ อ่าเป็นไส้ mono up ครับกำลังลุ้นว่าที่ poly เอ็ม สอง ครั้งแรก นะตอนนี้เข้าสู่บ่ายสามนะนี่เพิ่งจะเปิดแท่งใหม่ตอนบ่ายสามนี่เอง นะครับอ่าตอนนี้แรงขายในภาพ สี่ชั่วโมงยังถือว่าขายน้อยอยู่สำหรับภาพ หนึ่ง ชั่วโมงก็เริ่มมีการฟอร์ม poly ย่อยๆแล้วครับเหมือนเราเห็นฟอร์ม poly ที่อยู่ในดีกรีย่อยรายนาที นะครับใน หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนจะเห็นฟอร์ม poly แรงซื้อที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ไส้ตรงนี้นะเห็นไหมครับเขาเริ่มมีแรงซื้อต่อเนื่องขึ้นมาเหมือนทำ เอ็ม หนึ่ง แรกขึ้นมา พักตัวขึ้นขึ้น เอ็ม สาม พัก เอ็ม สี่ แล้วก็ขึ้น เอ็ม ห้า นะครับเริ่มมีเงาของ poly แล้วตอนนี้เข้าสู่บรรยากาศการคุมโซนของ down wave นะว่าที่ down wave ของ เอ็ม หก หรือเปล่า นะครับ ตัวของ เอช หนึ่ง มีความเป็น poly ครับแต่ว่า poly น่าจะชัดกว่าใน สิบห้านาที อ่ะเดี๋ยว drop ไปดู สิบห้านาทีก่อน โอเคอ่ะสิบห้านาทีค่อนข้างชัดครับมีพระเอกของเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ตำแหน่งของ เอ็ม ห้า ตอนนี้เข้าสู่ว่าที่ เอ็ม หก นะเดี๋ยวเราดู เอ็ม หก คุมโซนนิดนึงครับ เอ็ม หก เริ่มมีแรงขายเดี๋ยวดูแรงขายว่า เอ็ม หก จะฟอร์มยังไง นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราคุมโซน เอ็ม หก ไว้ก่อนนะครับ อ่าเราดูระยะเดี๋ยวขอเช็ค เอ็ม ห้า นิดนึงครับว่า เอ็ม ห้า ซื้อมาดี ดีดีร้ายแค่ไหนครับเมื่อเทียบกับ เอ็ม สาม โอ้ เอ็ม ห้า ก็ ถือว่าซื้อน้อยนะครับนะความมั่นใจก็ไม่ได้ดีไปกว่า เอ็ม สาม เท่าไหร่นะครับซื้อได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม สาม internal แค่นั้นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์ของเราคืออยู่ในบรรยากาศของฟอร์มแรงซื้อตำแหน่งของ เอ็ม หก ครับ เอ็ม หก กำลังทำแรงขายอยู่ โอเคเดี๋ยวเรารอดูแรงขายตรงนี้ก่อน นะครับ นะฟอร์มหลักเขาเป็น direction ขาขึ้นนะครับภาพ สี่ ชั่วโมง mono up อ่ากำลังลุ้นว่าที่ mono up ต่อ นะครับส่วน หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้านาทีกำลังลุ้นว่าที่ เอ็ม หก คุมโซน นะครับนะฟอร์มหลักเป็น direction ขาขึ้นเพียงแค่ว่าตอนนี้เราอยู่บรรยากาศของแรงขายของ เอ็ม หก แค่นั้นเองเดี๋ยวดูก่อนว่า เอ็ม หก ขายเยอะขายน้อย นะครับขายแล้วมีฟอร์มลงมาได้หรือเปล่าถ้าขายมีฟอร์มลงมาได้มีโอกาสลุ้นว่าที่ เอ็ม หก ปรับลึกได้เนี่ยเดี๋ยวเกาะฟอร์มตรงนั้นดูอีกทีหนึ่งนะเผื่อจะได้เล่นฝั่ง sell ก็ตอนที่ เอ็ม หก เขาทำเสียทรงนั่นแหละ นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดฟอร์มแรงขายของ เอ็ม หก ฟอร์มไม่ดีครับเริ่มมีแรงซื้อตีกลับเริ่มฟอร์มได้เดี๋ยวเรา อาจจะพิจารณาตัดสินใจเข้าไป buy ไล่เพื่อไปลุ้น เอ็ม เจ็ด ต่อ นะครับทั้ง สิบห้า นาทีทั้ง หนึ่ง ชั่วโมงไปลุ้น เอ็ม เจ็ด ต่อ นะครับก็อาจจะส่งผลให้ถ้าขึ้น เอ็ม เจ็ด ได้เร็วนะในภาพ สี่ ชั่วโมงก็อาจจะได้เห็น mono up ต่อเนื่องเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิด สิบห้า นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงลง เอ็ม หก ได้เนี่ย นะแล้ว เอ็ม หก เริ่มขายเยอะลงมาเริ่มมีฟอร์ม direction ขาลงเนี่ย downside ของการเล่นฝั่ง sell เนี่ย ก็คงเล่นได้ไม่เกินการคุมโซน เอ็ม สอง ใน สี่ ชั่วโมงแค่นั้นเอง นะครับ เพราะถ้าเกิด เอ็ม หก ในดีกรีย่อยเขาขายเยอะเนี่ยในภาพสี่ชั่วโมงเขาจะเริ่มแปลงร่างเข้าสู่ Poly Wave เข้าสู่ เอ็ม สอง นะครับถ้าเราได้เลือกเล่นฝั่ง sell ตามฟอร์มแรงขายตรงนั้นเนี่ย downside ของการได้เล่น เอ็ม สอง ในสี่ชั่วโมงก็อาจจะ ได้เห็นเบื้องต้นก่อนแถวๆไม่เกิน สามสิบแปดจุดสอง ดูก่อนเผื่อว่า ในสี่ชั่วโมงเขาอาจอยากจะแปลงร่างจาก mono up ขึ้นไปเป็น Poly Wave ได้นะครับเดี๋ยวรอดู อ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวรอดูโจทย์ในการเลือกเล่นจากการคุมโซนของ เอ็ม หก ดูก่อน นะครับตอนนี้ เอ็ม หก ในสิบห้าทีเริ่มมีไส้ mono down มาแล้ว นะครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มแรงขายในดีกรีย่อยก่อน นะครับดีกรีย่อยเหมือนจะเริ่มเข้าสู่ฟอร์ม เอ็ม สาม เล็กๆหรือเปล่านะเหมือนขายแรกมาแล้วก็เริ่มทำราคา non direction เล็กๆตรงนี้เหมือนลง เอ็ม สาม นะตอนนี้กำลังวัดดวงอยู่ในช่วงของ เอ็ม สี่ เราอยู่ฟอร์ม direction ขาลง เอ็ม สี่ ของ ว่าที่ mono down เอ็ม หก นะครับถ้าฟอร์ม direction ขาลง ฟอร์มได้ นะ เอ็ม หก เราในสิบห้านาทีและหนึ่งชั่วโมงปรับลึกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่า สุดท้ายแล้วฟอร์ม direction ขาลงจะฟอร์มได้ไหมถ้าฟอร์มไม่ได้ เดี๋ยว buy ไล่ขึ้นไปไปลุ้นนะเผื่อว่า เอ็ม หก เขาอาจจะอยากขึ้นไปปรับ poly ข้างบน new high นะครับหรือโชคดีว่าว่าอาจจะได้ เอ็ม เจ็ด ไปเลย นะครับ ซึ่งถ้าซื้อว้าวซื้อดีขนาดนั้นสี่ชั่วโมงก็จะได้เห็น mono up ต่อเนื่องนั่นเอง โอเคแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเราอาจจะ ไปได้ sell ส่วนที่ปลาย เอ็ม เจ็ด อีกทีหนึ่งก็ได้ครับในฝั่ง sell นะทั้งฝั่ง upside และ downside มีโจทย์มีหลักฐานเตรียมตัวชี้นำกันยังไงนะครับจะเลือกเล่นฝั่ง buy จะเลือกเล่นฝั่ง sell อะไรก็รอดูหลักฐานให้ดีแล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวทิ้งกราฟไปอย่างนี้สักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวขอรอดูแรงขายตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะว่าแรงขายฟอร์มได้ไหมตอนนี้แรงขายอยู่ใน ตำแหน่งของ เอ็ม สาม อยู่ครับยังไม่แยก เอ็ม สี่ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่า เอ็ม สาม จะลงได้ไหมในห้านาที นะครับขอไปที่นอนนิดนึง โอ้ค่อนข้างมาแรงนะครับเดี๋ยวรอดู เอ็ม สี่ ถ้า เอ็ม สี่ ซื้อเยอะฟอร์มได้ อ่าอาจจะพิจารณาเล่น buy สวนขึ้นไปเพื่อไปลุ้น เอ็ม หก ปรับ poly ข้างบนแล้วก็เผื่อจะได้ฟลุกเจอ เอ็ม เจ็ด นะแต่ถ้า เอ็ม สี่ ชุดนี้ลงมา เอ็ม หนึ่ง ปรับ เอ็ม สอง ลง เอ็ม สาม เดี๋ยวถ้า เอ็ม สี่ แรงซื้อมาน้อยแล้วฟอร์มไม่ได้ นะ จะพิจารณาตรงนี้ในการเล่นฝั่ง sell นะเพื่อ sell เอ็ม หก ปรับลึกลงมาแล้วเราอาจจะได้ poly เอ็ม สอง แรกในภาพ สี่ ชั่วโมงนะอ่ะ กลับมาดูต่อนะครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงหนึ่งนาทีละ นะครับหลังจากที่ปล่อยให้ เอ็ม สี่ เขาชักเขย่อไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศของการขายแรงลงมาครับเมื่อกี้มีการแหย่ออเดอร์ไปสักไม้สองไม้ นะครับแหย่ไปประมาณสามไม้นะวันนี้ใช้ทุนอยู่ที่ยี่สิบสี่ดอลลาร์ครับเบาๆนะเดี๋ยวแหย่ แหย่ไล่ไปก่อนเบาๆนะครับ ชุดนี้ดูก่อนว่า เอ็ม สี่ ยังไม่แน่นะครับเขาเพิ่งขายลงมายังไม่เห็นฟอร์มแรงขายนะแค่แหย่นำไปก่อนนะปะทะ new low เปิดหน้าไพ่ไปก่อน นะถ้าเกิดแรงขายเขาฟอร์มได้ตรงนี้ก็อาจลุ้น เอ็ม ห้า ลงต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดแรงขายฟอร์มไม่ได้เดี๋ยวเขาเริ่มมีแรงซื้อกลับเนี่ยเดี๋ยว poly ตรงนี้อาจจะเกิดได้ครับ เอ็ม สี่ จะดึงขึ้นมาปรับ poly ต่อ เนาะถ้าเกิดปรับ poly แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ ก็รอดูฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะปรับ poly ไปสู่ฟอร์ม direction ไหนหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเขาจะเข้าสู่ standard correction ในรูปแบบไหน นะครับแต่ตอนนี้โจทย์ที่สนใจอยากเล่นเนี่ยก็คืออยากได้ เอ็ม หก ปรับลึกเนี่ยใน สิบห้า นาที นะครับหนอไหมเอ่อ เอ็ม ห้า มันไม่สมส่วนเนาะเอามันสมส่วนอยู่ที่ระยะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อจะได้ เอ็ม หก ปรับลึกนะครับแต่โจทย์ downside ที่สนใจอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยอยากจะได้ว่าว่าที่ เอ็ม สอง poly ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ใน สี่ ชั่วโมงนะทำไส้ mono up มาประมาณ สาม แท่งละ เห็นไหมครับ อ่า ทำ mono up มา สอง แท่งนะครับก็ราวๆ เจ็ดแปด ชั่วโมง นะครับมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับถ้าเกิดความต่อเนื่องของ mono up ไม่เกิด นะฟอร์มขาขึ้นเริ่มเสียทรงเสียทรงจาก เอ็ม หก ปรับลึกใน สิบห้า นาทีเมื่อสักครู่เนี่ย นั่นคือสัญญาณแรกว่าเราอาจจะได้ว่าที่ เอ็ม สอง ใน สี่ ชั่วโมงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เรากำลังจะเจอว่าที่ เอ็ม สอง ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าฟอร์มแรงขายของ เอ็ม หก ที่ปรับลึกในรายนาทีนะ อาจจะเป็นฟอร์ม direction แรกของ down wave ชุดนี้ นะครับซึ่ง ชุดนี้มี downside ให้เล่นได้ถึง สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบ ในเบื้องต้นนะครับก็น่าสนใจที่จะเข้าไปเล่นฝั่ง sell นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูว่า เอ็ม หก เราจะปรับลึกได้หรือเปล่าใน สิบห้า นาที เอ็ม หก เราอยู่บรรยากาศของแรงขายอ่าตอนนี้ ชุดนี้นะ เอ็ม หก ทั้งหมดนะครับ direction ก่อนหน้านี้คือ เอ็ม ห้า ทั้งชุดนะที่เราวัดกันมานะครับเดี๋ยวดูว่า เอ็ม หก เราจะปรับลึกได้ไหมซึ่งเราตามไปดูฟอร์มแรงขายในราย ห้า นาทีก็พบว่าเขาอยู่ในตำแหน่งของ เอ็ม สี่ แยก segment ปรับ Poly Wave เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นะตอนนี้มีการทดสอบ low นะจังหวะทดสอบ low แหย่ไปสามไม้ดูก่อน นะว่าทดสอบ low มาแล้วแรงขายจะฟอร์มได้หรือเปล่านะครับหรือจริงๆแล้วเขาอยากจะซื้อกลับเพื่อไปปรับ poly ต่อเดี๋ยวก็รอดูอีกทีหนึ่งครับ นะตอนนี้เรายังไม่กล้าทิ้ง เอ็ม สี่ นะในห้านาทีเราอยู่ในช่วงของ เอ็ม สี่ ลุ้นว่าที่ เอ็ม ห้า นะครับหรือว่า เอ็ม สี่ ตรงนี้จะมีการปรับ poly ต่อแค่นั้นเองครับอ่ะ ตอนนี้ เอ็ม สี่ ทะลุลงมาเป็น mono down แล้วครับอ่ะเดี๋ยวแหย่ไล่ครับ แหย่ไล่ไป นะตอนนี้ เอ็ม สี่ ทดสอบ new low ลุ้นว่าที่ เอ็ม ห้า อ่ะเดี๋ยวเราวาง internal ของ เอ็ม ห้า รอดูก่อน นะครับยังไม่ชัวร์นะว่าจะลง เอ็ม ห้า ได้หรือเปล่าหรือ เอ็ม สี่ เขาจะปรับ poly นะครับ อ่าเดี๋ยวเราวัด internal เอ็ม สาม รอไปเลยครับ อ่าโอเค อ่ะตอนนี้ internal ของ เอ็ม สาม ลงมาทดสอบที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ยังยืนไม่ได้นะครับยังไม่เห็นแท่งปิดของห้านาทีชุดนี้นะเดี๋ยวรอดูกันก่อนอีกทีหนึ่ง โอเค ฟอร์มแรงขายโอ้โหฟอร์มแรงขายสวยนะครับเนี่ย นะจังหวะปะทะ new low แรงขายเริ่มมี ฟอร์ม direction ดี อ่ะเดี๋ยวเราแย่ไปตามฟอร์มครับ โอเค ตอนนี้แย่ไปหกไม้อ่ะเดี๋ยวรอดูฟอร์มสักนิดนึงครับว่า ชุดนี้ จะลงฟอร์มต่อเนื่องไหมมีพระเอกมาแล้วครับมี เอ็ม หนึ่ง มี เอ็ม สาม พัก เอ็ม สี่ ลง เอ็ม ห้า น้อยนี่ เอ็ม ห้า น้อยในหนึ่งนาทีนะ เพื่อลุ้นว่าที่ เอ็ม ห้า ในห้านาที นะครับเพื่อทำให้ เอ็ม หก ปรับลึกในสิบห้านาทีและหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปลุ้นว่าที่ เอ็ม สอง ในสี่ชั่วโมงคุมโซน มี downside ตรงนั้นให้เล่นฝั่ง sell นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันไปตามระยะครับไปแล้วครับ หนึ่งนาทีลงว่าที่ เอ็ม ห้า ครับตอนนี้เราวัด internal ของห้านาทีนะ ทั้งหนึ่งนาทีแล้วห้านาทีลุ้นว่าที่ เอ็ม ห้า ทั้งคู่เลย นะตอนนี้ว่าที่ เอ็ม ห้า ในห้านาทีไม่น่าจะเป็นว่าที่แหละน่าจะเป็น เอ็ม ห้า เต็มตัวแล้วครับลงมา internal ถึงระดับร้อยกว่าละ โอเคอ่ะเดี๋ยวแย่ตามหน้าไพ่ไปครับห้านาทีลุ้น model down แย่ไปทีละนิดทีละนิด โอเค นะ ถ้าห้านาทีลง direction ขาลงได้ในระดับ เอ็ม ห้า สมส่วนเนี่ยนั่นแปลว่า เอ็ม หก เราน่าจะปรับลึกพอสมควรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปเช็คระยะคุมโซนของ เอ็ม หก ก่อน ตอนนี้ เอ็ม หก เราโอ้โหไม่ปรับลึกแล้วครับนะโจทย์ที่เราอยากจะเล่นหลักๆมีสองโจทย์นะคือเล่น เอ็ม หก ปรับลึกก่อน นะครับ เอ็ม หก ปรับลึกของเราอยู่ในสิบห้านาทีกับหนึ่งชั่วโมงจำได้ไหมครับที่เราเป็น form direction เนี่ยเห็นไหม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม ห้า ชุดนี้เราลุ้นเล่น เอ็ม หก นะครับ อ่า เอ็ม หก จะปรับลึกได้หรือไม่ได้อยู่ที่ form direction ขาลงข้างในซึ่ง form direction ขาลงข้างในเราเห็นแล้วครับว่าเขาลง เอ็ม สาม คุมโซน เอ็ม สี่ ลงมา เอ็ม ห้า เดี๋ยวเราคูณไว้ ตอนนี้ เอ็ม หก ในสิบห้านาทีกับหนึ่งชั่วโมง นะครับโอ้ยลงค่อนข้างแรงนะเนี่ย ลงมาทดสอบที่ หกจุดแปด นะครับ หนึ่งนาทีกับห้านาทีน่าจะได้เห็น เอ็ม ห้า ทั้งสอง สองดีกรีเลย นะ ตอนนี้ก็ลุ้นเอานะครับ เอ็ม หก จะปรับลึกต่อเนื่องไหมโอ้โห โหลงแรงนะครับนี่ อ่ะอย่างนี้มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ได้หกปรับลึกแล้ว โอกาสที่เราจะได้ทั้งหมดนี้ เป็น direction แรกหรือเป็นแรงขายแรกของว่าที่ down wave แรกในสี่ชั่วโมงมาแล้วเห็นไหมครับ อ่าสี่ชั่วโมงแรกเราได้เห็น ว่าที่ down wave เลย นะเดี๋ยวอาจจะดูก่อนครับนี่อาจจะเป็น เอ็ม สอง แรกของสี่ชั่วโมงดูก่อนว่าเขาจะคุมโซนหรือเปล่า นะระยะคุมโซน สามสิบแปดจุดสองถึงห้าสิบเนี่ยมันมี downside อยู่ นะครับ เกิดชุดนี้คุมโซนเป็น เอ็ม สอง ในสี่ชั่วโมงเรายังไม่รู้ครับว่าเขาจะปรับ model down หรือจะปรับแค่ down wave นะเราจะขึ้นไปปรับ poly wave ข้างบนหรือเป็นแค่ down wave แล้วขึ้น เอ็ม สาม แบบ mono up ต่อเนื่องเดี๋ยวรอดูก่อน นะครับโจทย์ตรงนั้นเป็นโจทย์ upside นะครับ ส่วนโจทย์ downside ในภาพสี่ชั่วโมงคือ down wave จะได้เต็มแท่งจริงหรือเปล่าหรือจะมีดึงไส้ตอนปิดแท่ง นะแล้วเปิดแท่งใหม่จะลง model down อีกหรือเปล่าครับ เอ็ม สอง ในภาพสี่ชั่วโมงจะปรับลึกอีกหรือเปล่า นะครับตอนนี้พี่ๆเตรียมโจทย์ upside และ downside นะครับ นะคืนนี้น่าจะได้เห็นโจทย์ที่เตรียมไว้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของอเมริกานะครับแล้วก็ช่วงหลังที่ตลาดอเมริกาเปิดช่วง สองสาม ทุ่มสี่ทุ่ม นะพี่ๆก็เตรียมโจทย์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้โจทย์ที่ผมต้องการก็คืออยากเห็นว่าที่ เอ็ม สอง ในสี่ชั่วโมงก็ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างสูงโอ้โหลงแรงนะครับเนี่ย โอเค นี้ เอ็ม หก ไม่รอดครับ เอ็ม หก ปรับลึกพอสมควรนะแสดงว่า form direction ใน ห้า นาทีนี้น่าจะลงมาแบบ เอ็ม ห้า เต็มตัวเลยนะครับ เห็นไหมอ่ะ drop มาที่ ห้า นาทีครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม ห้า นี่ เอ็ม ห้า เกินคาดเลยนะ เอ็ม ห้า น่าจะอยู่ที่ระยะประมาณร้อยกว่านู่นแหละครับ เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งทดสอบ ร้อยยี่สิบสามจุดหก มาใช่ไหม เอ็ม สาม ตรงนี้แป๊บนึงโอเคอ่าโห เอ็ม ห้า ทะลุสองร้อยแล้วครับเนี่ยนะ form direction ดีมากเลยนะครับโอ้โหเผลอๆจะได้ missing นะครับเนี่ยในช่วงของ เอ็ม ห้า เนี่ยที่ทะลุ ร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวรอดูก่อนครับเขาอาจจะ ร้อยหกสิบแปด ดึงไส้อ่าแต่ที่แน่ๆเราได้ เอ็ม หก ปรับลึกตามที่ต้องการนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวรอดูครับว่าถ้าเกิดทดสอบนะ form direction ขาลงใน ห้า นาทีเดี๋ยวทดสอบสัก สองร้อย ได้เดี๋ยวปิดเคลียร์ take profit เอาทุนไปก่อนครับ เพราะว่าเรามีทุนน้อยแล้วเดี๋ยวเผื่อเก็บทุนไว้นะครับ ไปเล่นต่อในโจทย์ช่วงหัวค่ำหรือช่วงตลาดอเมริกาเปิดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงระยะ สองร้อย ตรงนี้ ขออนุญาต take profit เพื่อเอาทุนไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีช่วงค่ำหรือช่วงหลังตลาดอเมริกาเปิดอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค เผื่อได้สัก สี่สิบ ดอลลาร์เก็บไปก่อนนะครับ โอเค ถึงไหมสองร้อยถึงหรือยัง อ้าว ถึงแล้วนี่ ไปครับ งั้นเคลียร์เก็บไปเลย ปึ๊บ โอเค อ่ะ ชุดนี้นะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้เลยครับ ถ้าไม่ไม่ไม่นานเกินไป เดี๋ยวจะลงไว้ให้เลยนะพี่ๆก็ตามดูกันต่อครับว่าชุดนี้ direction ขาลงใน เอ็ม ห้า เนี่ยเขาลง เอ็ม ห้า นะ ใครจะวางหัวโขนให้เขาก็วาง missing ได้เลยครับ เพราะว่าตัว เอ็ม ห้า เนี่ยยาวเกิน ร้อยยี่สิบแปด ละ แต่โจทย์หลักของเราใน สิบห้า นาทีคือลุ้นว่าที่ เอ็ม หก ปรับลึก ซึ่งตอนนี้ เอ็ม หก ก็ปรับลึกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไล่ลำดับเหตุการณ์ให้ดีนะครับ เอ็ม หก ปรับลึกคือสัญญาณแรกของการ form poly wave ในราย สี่ ชั่วโมงนะครับ เห็นไหม ตอนแรก สี่ ชั่วโมงเราลุ้น mono up ขึ้นมา อ่า นี่คือ mono up ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเราจะเข้าสู่การเป็น poly หรือเปล่า เห็นไหมซึ่งระยะ downside ของ poly ชุดนี้ เอ็ม สอง เนี่ย เอ็ม สอง แรกของ poly เนี่ย ก็มี downside ตั้งแต่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เราก็เลยเอาโจทย์ downside เนี่ยไปตามหาหลักฐานดูฟอร์มแรงขายใน เอ็ม หก ในราย สิบห้า นาทีว่า เอ็ม หก จะปรับลึกไหมนะครับ สิบห้า นาทีก็พบว่า เอ็ม หก เราฟอร์มลงมาเป็น mono down เราเอาฟอร์ม mono down ไปจับดู direction ขาลงในราย ห้า นาที พบว่าอยู่ในตำแหน่งของอะไรครับ เอ็ม สาม นะครับ รอดูแรงซื้อ เอ็ม สี่ ครับ เอ็ม สี่ ฟอร์มแรงซื้อ ไม่ดีฟอร์มไม่ได้ครับ อยู่ในระยะคุมโซนปรับตื้น นะ ตกลงมาเป็นแรงขายเริ่มฟอร์มได้ เริ่มมีการแหย่ฝั่ง sell แล้วก็ไล่ sell ลงมานะครับ ได้ เอ็ม ห้า ทั้งชุด โอเคนะครับ อ่าลองเคลียร์ใน scale degree แล้วก็เตรียมโจทย์ไว้นะครับว่า คืนนี้นะวันแรกของสัปดาห์นะครับ ช่วงตลาดอเมริกาเปิด แล้วก็หลังตลาดอเมริกาเปิดจะมีโจทย์อะไรให้เล่นต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน